คุณเคยกลัวดอกเบี้ยจนไม่กล้ากู้เงินมาขยายธุรกิจบ้างไหม คุณอาจคิดว่าดอกเบี้ยมันคือภาระ แต่คุณแน่ใจแล้วหรือว่าการไม่กู้เงินในจังหวะที่ธุรกิจต้องโต มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้ว จากการที่มีเจ้าของธุรกิจมาปรึกษาวินในการวางแผนขยายธุรกิจ พวกเขาคิดว่าอย่ากู้เงินถ้าไม่จำเป็น มีเท่าไหร่ก็ขยายธุรกิจไปเท่านั้น อย่าสร้างภาระ หรือคนจ่ายดอกเบี้ยคือคนโง่ คุณเคยคิดไหมว่าการกู้เงินอาจเป็นทางที่ทำให้ธุรกิจของคุณขยายตัวได้เร็วขึ้น และดอกเบี้ยมันคือราคาที่คุณต้องจ่ายเพื่อเข้าถึงโอกาสทางธุรกิจ ถ้าคุณอยากขยายธุรกิจ การจ่ายดอกเบี้ยจะทำให้คุณขยายธุรกิจได้เร็วกว่าที่จะรอเก็บเงินทีละนิด อยากเพิ่มกำลังการผลิต การกู้เงินจะทำให้คุณได้เครื่องจักรใหม่เร็วขึ้น และทำกำไรได้เร็วกว่าที่คิด อยากพัฒนาสินค้าใหม่ เงินกู้จะทำให้คุณลงทุนในสิ่งที่จำเป็นได้โดยไม่ต้องรอ ดอกเบี้ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าคุณมีแผนการใช้เงินที่ดี รู้จักใช้เงินกู้ให้เป็นประโยชน์กับธุรกิจ การกู้เงินจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณสามารถขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว